สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมนำพระเครื่องเป็นเหรียญเม็ดแตงมาให้พี่ๆและเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเหรียญเม็ดแตงที่โด่งดังแล้วก็วงการพระเครื่องเนี่ยนิยมมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ จังหวัดปัตตานี โดยเหรียญเม็ดแตงโดยเฉพาะยุคแรกนะครับ ท่านพระอาจารย์ทิมเนี่ยได้สร้างไว้ประมาณ 2506 แล้วก็ 8 เนี่ยครับ ก็จะได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ รวมทั้งเหรียญเม็ดแตงของพระคณาจารย์อื่นๆนะครับ ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน แล้ววันนี้ผมพาพี่ๆและเพื่อนๆ มาชมเหรียญเม็ดแตงของท่านเจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เหรียญเม็ดแตงรุ่นนี้นะครับ ออกในวาระเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ที่หลวงปู่พัฒน์เนี่ยเลื่อนสมณศักดิ์จากพระครูนิวิฐปุญญกร ขึ้นเป็นพระราชาคณะชั้นราชนะครับ ที่พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ องค์ในคลิปเป็นเนื้อทองแดงลงยาแดงนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเด็กเนี่ยก็เลี่ยมห้อยคอได้นะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่พัฒน์เนี่ยเข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ก็คือประสบการณ์เนี่ยครบทุกด้านเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็อันนี้แกะพิมพ์ได้สวยนะครับ หน้าหลวงปู่นี่แบบเหมือนมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลงยาแดงนี่ครับ ก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปพัดยศนะครับ นี่ครับ ด้านบนก็จะบอกอายุยืนนะครับ ก็ทั้งชื่อรุ่นแล้วก็ความหมายของเหรียญนี่ก็เป็นสิริมงคลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อสมณศักดิ์หลวงปู่นะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์ แล้วก็จะเป็นชื่อวัดนะครับ อยู่ด้านล่างนี่ครับ ก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าบูชาแล้วก็น่าสะสมนะครับ วันนี้ได้มาก็นำมาทำเป็นคลิปให้พี่ๆและเพื่อนๆได้รับชมกัน เผื่อพี่ๆและเพื่อนๆท่านใดสนใจหาพระขนาดเล็กห้อยบูชานะครับ ก็เหรียญเม็ดแตงรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เนื้อล่างๆเนี่ยราคายังไม่แพงอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้น ก็หามาบูชาแล้วก็สะสมได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อบนๆหน่อยก็นวะหรือเนื้อเงินเนี่ยราคาก็อาจจะสูงกว่านี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่บูชาแล้วก็ผู้ให้เช่าบูชาตกลงกันนี่ครับ ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆและเพื่อนๆช่วยติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ